สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำกระชังบกกันนะครับ เราก็จะเอาผ้าเขียวมาล้อมเป็นสี่เหลี่ยม
อันนี้เดิมบ่อมันเป็นบ่อที่เราใช้ทำอะไรคะ
บ่อเลี้ยงหอยสีทองครับ
อ๋อ แล้วทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นบ่อกบ
เพราะว่าเราต้องการจะเลี้ยงกบ
อืม ด้านบนนี้ต้องมุงอะไรไหม หรือว่าปล่อยโล่งๆอย่างนี้เลย
มุงครับ เพราะว่าจะมีพวกอีกาพวกใบไม้ตกลงมาครับ
อ๋อ อันนี้คือเป็นบ่อที่เราจะทำไว้สำหรับเลี้ยงกบ ไหนลองอธิบายซิว่าวิธีการทำทำยังไงบ้าง
แล้วก็จะเอาดินมาไว้ฝั่งทางนี้ ฝั่งนั้นก็จะเป็นน้ำแล้วก็พวกพืชครับ พวกพืชน้ำ
อ๋อเพื่ออะไรคะแบบนี้ที่ทำแบบนี้เพื่ออะไร
เพื่อที่กบมันจะได้มีทั้งทางบกและก็ทางน้ำครับ
อ๋อ กบนี่เป็นสัตว์อะไร
ครึ่งบกครึ่งน้ำ
โอ้ ถูกต้อง รู้จริงนี่หว่า
แล้วก็จะเอาผ้าสีเขียวมาอ้อมเป็นสี่เหลี่ยม แล้วก็เอาไม้ขึง
เออ อ้อมกับแอมคือกันบ่
แอมคืออะไรครับ ผมไม่รู้จักแอมครับ
<laughs> อ้อมกับแอมคือกันบ่คะ
เราก็จะเย็บลงนะครับ
อืม เย็บ เย็บ
แล้วก็เย็บเข้ามาฝั่งนี้เพื่อให้มันติดกัน
อ๋อ
เราก็จะเอาผ้าไว้ด้านใน
จ้ะ ก็คือที่จริงถ้าเราซื้อเป็นกระชังบกก็ได้เนาะ แต่อันนี้คือเราใช้
เราใช้ที่มันมีอยู่แล้วครับ
อ๋อ ที่มีอยู่เอามาดัดแปลงเอา
อ่ะสอดมาอ่ะ
แค่เอาผ้าเฉยๆ
อ่า ไปสอดมา
ดึง สอดอืม
หมุน
เออ
อันนี้คือทำอะไรเอ่ย
กำลังเย็บครับ
กำลังเย็บ ยึด
ทักไปทักมาครับ
อืม นี่ ต้องมีทางให้คนเข้าด้วยนะคะ คุณจะให้คนเข้าทางไหนเนี่ย
กระโดดขึ้นครับ
บัวแมนว่า
ปล่อยลง
ฮะ ปล่อยชายลงได้ใช่ไหม
อืม
แล้วเวลาถ่าย
อ่ะ
ไอเวลาถ่าย เฮาถ่ายนำเขานำออกกันดิ
จะทำทางระบายน้ำ
นี่ยังไงบ้าง
แทงต่ำลงตัวนี้
อืมนั่งลงทำดีๆครับ
อ่า
อยู่ดีบอกลูกแทงต่ำ <laughs> แทงสูงได้ไหม
คืออะไร
อันนี้เรามีเป้าหมายว่าเราจะเลี้ยงกบทั้งหมดกี่ตัวดี
หนึ่งพันตัวครับ
หนึ่งพันตัว ค่า
จะเลี้ยงกบ
ลูกกบตัวละกี่บาทเอ่ย
ไม่รู้ครับ
อ้าว แล้วคุณพ่อรู้ไหม
ตัวละบาท
ตัวละบาทนะ รอบนี้เราจะเลี้ยงเป็นกบ กบเหลืองเนาะ
กบเหลืองกับกบเขียวครับ
อืม
ใส่
อาจจะย้อมสีมัน
ใส่เหลือง
ค่ะ อาหารที่เราใช้นะคะ หลักๆในฟาร์มเรานะคะ ก็จะใช้เป็น
อืม
แหนแดงนะคะ
จุดได้
นอกนั้นก็จะมีหัวอาหารเสริมด้วย แต่รอบนี้เรากะ
สอดมาใหม่
ปริมาณว่าน่าจะสักพันตัว ไม่แน่ใจว่ามันจะเยอะ
โดดได้
เกินไปไหม เดี๋ยวต้องคอยคำนวณอีกทีนะคะ นี่ลักษณะการทำบ่อเราก็จะทำง่ายๆนะคะ ข้างล่างก็จะเป็นผ้ายางดำนะคะ
งบประมาณที่ใช้
งบประมาณในการทำบ่อนี้ตอนแรกเราทำอยู่ประมาณสามร้อยรวมผ้าใบรวมไม้ แต่พอนี้เราใช้สิ่งที่เรามีอยู่แล้วก็เอา ผ้าแยงเขียวมาเย็บด้านข้างเพื่อกันกบ กระโดดแล้วก็กันพวก มันไอสัตว์ต่างๆ พวกงูพวกอีกาด้านบนนะคะ ก็จะ คลุมแสแลมอีกรอบหนึ่ง
อันนี้ก็เป็นกระชังที่เราได้ทำเสร็จแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลย ก็จะเย็บรอบๆ แล้วก็เอา ผ้ามาคลุมข้างบนครับ เพื่อกันใบไม้และกันฝุ่น ครับมีประมาณนี้ครับ
อืม
อ๋อแล้วก็ส่วนข้างใน เราก็จะเอา ที่มาให้กบมันนอนแล้วก็มันอยู่นะครับ เป็นพวกล้อยางแล้วก็พวกยาง พวกกระเบื้องนะครับ
อืม
ไข่ผำนะครับ ที่เราจะไปล้างแล้วก็ไปขายนั่นเองนะครับ
อืมแต่วันนี้เราจะมาให้กบกิน
วันนี้เราจะมาให้กบกินนะครับ
เอาลงทางไหนดิ เอาลงทางนี้ดีกว่านะ นี่นะคะ เป็นหน้าตาของกระชังที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ ปิดหมด กันนกกัน อะไรทุกๆอย่างเข้าไปนะคะ ก็จะแบ่งเป็นดินแล้วก็น้ำให้กบ
เราก็จะตักไปให้มันกินนะครับ
นี่อ่ามาทางฝั่งไหนดิ
ประมาณนี้เลย
นี่นี่
นี่ครับ
อันนี้ปล่อยทั้งหมดกี่ตัวคะ
หนึ่งพันตัวครับ
หนึ่งพันตัวเป็น
เราก็จะตักให้มันลงนี้
กบอะไรเอ่ย น่าจะเป็นกบเหลืองเลยเนาะ ดูค่ะท่านผู้ชมโอ้
ว้าว
ตัวน่ารักตะมุตะมินะคะ นี่เป็นไซส์ตัวละกี่บาทคะที่ซื้อมา
ไม่รู้ครับ
อ๋อ พ่อซื้อ <laughs> ตัวละบาท นี่เราจะเสริมไข่ผำให้เขาอีกนะคะ นอกจากอาหารกบแล้วก็แหนแดง
ใส่หมดเลยไหมครับ
เอาลงเป็นจุดๆเลย ไข่ผำใส่หมดเลย นี่เป็นไข่ผำนะคะ
ใส่ตรง
ไข่ผำนี่คนกินได้ กบกินได้ หอยกินได้ ใส่ให้ทั่วบ่อเลยครับ ดูนะครับอุ้ย กบเยอะแยะเลย ก็จะมีกระเบื้องวางให้เขาด้วย แล้วก็ตรงนั้นก็จะมีผักตรงผักตบ กบนี่ลงไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็ยังสดชื่นสดใสดี ไข่พำนี่ล้างลงหมดเลยที่เหลือก็ไปใส่บ่อหอย
เทลงหมดใช่ไหม
นี่อ่าเทลงหมดเลย กระจายกระจายกันหน่อย ค่ำมาก็จะให้อาหารกบนะคะ กบ นี่นะคะ กระชังก็จะมีประมาณนี้นะคะสำหรับกระชังกบของเรา
อาหารกบก็จะอยู่นี่
อาหารกบก็จะใช้เป็นอาหารกบเม็ดเล็ก
นี่ครับอาหารกบ
โอ้ยลูกสาว
นี่อาหารกบ
เมื่อกี้แม่ให้ไปแล้วแหละ
ขนาดนี้
ขนาดกบ โลละสามสิบบาท ใช้อาหารกบเป็นหลัก แล้วก็อาหารรองก็คือจะเป็นแหนแดงแล้วก็ไข่ผำกดดูแหนแดงนี่ดูดูเขากินไข่ผำไหมนะ กินไข่ผำไหม ก็กิน แหนน่ะแหนแดงก็กินนะเห็นไหม อืมอืมค่อยๆกินอาหารกบเมื่อกี้ไม่ให้ไปแล้ว โอ้หมดอย่างไวเลยเหมือนกันนะ อืมกบ เยอะแยะเยอะแยะไปหมดเลย ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะมีประมาณนี้อ้าวสุดหล่อมาปิดคลิปให้หน่อยเลย
สวัสดีครับ
สั้นๆ